วิทยาลัยมวยไทยศึกษาและการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงนะครับเป็นอีกหนึ่งคณะนะครับที่มีการจัดการศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับนอกเหนือจากนั้นเราจะมีการจัดการศึกษาทั้งภาคปกตินะครับแล้วก็การจัดการศึกษาโครงการพิเศษนะครับในการจัดการศึกษาในภาคปกติเรามีทั้งหมด 4 หลักสูตรนะครับในระดับปริญญาตรีประกอบไปด้วยหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขามวยไทยศึกษานะครับซึ่งมุ่งเน้นในการจัดการศึกษาผลิตบัณฑิตมีองค์ความรู้ทางด้านมวยไทยนะครับไปเผยแพร่ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเป็นบุคลากรสำคัญนะครับกำลังคนส่วนหนึ่งที่กำลังให้ความนิยมและความชื่นชอบหลงใหลที่อยากจะเรียนรู้มากนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะต่างประเทศนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับที่มีพลังอันนุ่มนะครับในการที่อยากจะเรียนรู้ในศาสตร์ของศิลปะมวยไทยนะครับปัจจุบันมีความต้องการเป็นอย่างมากนะครับในการที่จะนำ บุคลากรกลุ่มนี้นะครับไปประกอบอาชีพทั้งในประเทศและต่างประเทศ นะครับอีกหลักสูตรหนึ่งนะครับเป็นหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขามวยไทยศึกษาและพละศึกษานะครับหลักสูตรนี้ มุ่งเน้นนะครับผลิตบัณฑิตให้มีองค์ความรู้ทางด้านมวยไทยศึกษา แล้วก็เรื่องของด้านพละศึกษานะครับเพื่อไปถ่ายทอดนะครับให้กับนักเรียนนะครับในสถานศึกษาให้มีองค์ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของระบบการบริหารจัดการและถ่ายทอดนะครับพัฒนาทักษะปัญญานะครับทักษะความคิด ทักษะในการวิเคราะห์ต่างๆนะครับในสถานศึกษา ซึ่งปัจจุบันนะครับหลักสูตรนี้เนี่ย ผลิตไปแล้วนะครับบัณฑิตที่ผลิตการศึกษาไปแล้วประมาณ 7 รุ่นนะครับก็มีทั้งในการประกอบอาชีพทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีคุณภาพชีวิตนะครับที่ดีมากๆสำหรับบัณฑิตในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ยังมีไปเป็นข้าราชการครูในสถานศึกษานะครับอีกทั้งยังเป็นครูที่ดีในการถ่ายทอดองค์ความรู้มวยไทยนะครับที่ทางรัฐบาลเองนะครับก็มุ่งเน้นนะครับในการผลักดันมวยไทยในสถานศึกษา นะครับอีกหลักสูตรหนึ่งนะครับเป็นหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิตสาขาการแพทย์แผนไทย เรียนทั้งหมดเกี่ยวกับ 4 แขนงนะก็จะเป็นทั้งเวชกรรมนะครับในการที่จะวินิจฉัยหรือการรักษาคนได้นะครับแล้วก็เภสัชกรรมในการ สามารถที่จะปรุงยาทำยาในการเพื่อจะไปรักษาหรือดูแลสุขภาพคนได้ เรื่องของผดุงครรภ์นะครับเป็นในการที่จะฟื้นฟูนะครับสำหรับคนที่ตั้งครรภ์หรือหลังคลอดอะไรต่างๆ อีกสาขาหนึ่งนะครับก็คือการนวดนะครับที่จะมีการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของการนวดเพื่อรักษารวมทั้งในเรื่องของการนวดดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็นวดผ่อนคลายต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรของการแพทย์แผนไทย ซึ่งเราจะมีสำนักการแพทย์แผนไทยหรือโรงพยาบาลนะครับที่เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์นะครับของให้นักศึกษาได้เรียนรู้นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีเครือข่ายนะครับทั้งในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตจังหวัดราชบุรีนะครับหรือพื้นที่ใกล้เคียงรวมไปทั้งโรงพยาบาลนะครับในราชบุรีหรือโรงพยาบาลภาครัฐใหญ่ๆนะครับที่สามารถเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์ของสาขาการแพทย์แผนไทยและก็สาธารณสุขด้วย อีกหลักสูตรหนึ่งนะครับเป็นหลักสูตรที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับในปัจจุบันก็คือหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตนะครับสาขาสาธารณสุขศาสตร์ครับกลุ่มนี้เนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของการดูแลสุขภาพ การฟื้นฟูสุขภาพนะครับโดยใช้วิทยาศาสตร์ใหม่ๆ รวมไปถึงในเรื่องของการดูแลสุขภาพองค์รวมนะครับให้กับประชาชนผู้สูงอายุรวมไปถึงเด็กในชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับบัณฑิตที่จบไปแล้วเนี่ยนะครับประกอบอาชีพอะไรบ้างนั่นสาธารณสุขศาสตร์นะครับการนี้แล้วก็บัณฑิตสามารถที่จะไปประกอบอาชีพเป็นข้าราชการนะครับทั้งในเรื่องของเป็นนักวิชาการทางด้านสาธารณสุขนะครับอีกทั้งยังเป็นนักวิชาการทางด้านวิทยาศาสตร์ในด้านต่างๆด้วยนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการเองเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการสุขภาพความสวยความงาม อันนี้ก็มีอีกอื่นๆอีกมากมายนะครับทั้ง 4 หลักสูตรของวิทยาลัยมวยไทยศึกษาและปริญญาตรีนะครับที่บัณฑิตจบไปแล้วนะครับสามารถประกอบอาชีพได้ แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเองขึ้นมานะครับอีกโครงการหนึ่งครับเป็นการจัดการศึกษาโครงการพิเศษนะครับเป็นการจัดการศึกษาที่ให้กับกลุ่มเฉพาะนะครับซึ่งวิทยาลัยมวยไทยเราจะมี 2 หลักสูตรนะครับประกอบไปด้วยหลักสูตร ศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขามวยไทยศึกษานะครับหลักสูตรนี้เราเน้นพัฒนากำลังคนนะครับที่มีวิชาชีพอยู่แล้วนะครับก็คือกลุ่มนักมวยที่อยู่ในค่ายมวยหรือค่ายมวยนะครับหรือบุคลากรเกี่ยวกับมวยไทย นะครับมาทำความร่วมมือกับวิทยาลัยมวยไทยศึกษามหาวิทยาลัยจอมบึงนะครับแล้วก็มุ่งเน้นการจัดการศึกษาให้กลุ่มนี้นะได้มีวิชาการได้มีหลักการนะครับมีทักษะในการสื่อสารมีทักษะวิชาชีพในการใช้ องค์ความรู้นะครับไปถ่ายทอดให้มีคุณภาพ นะครับอีกหลักสูตรหนึ่งนะครับก็เป็นหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิตนะครับสาขาการแพทย์แผนไทยบัณฑิตนะครับเราก็จะมุ่งเน้นนะครับทางด้านผู้ประกอบการทางด้านการแพทย์แผนไทยนะครับที่มันมีข้อกฎหมายข้อบังคับเข้ามานะครับในการที่จะเปิดเป็นผู้ประกอบการจำหน่ายยาหรือรักษายาจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพนั้นกลุ่มนี้นะครับจึงเป็นกลุ่มเฉพาะนะครับในการที่จะให้เราเนี่ยเป็นการจัดการศึกษา โครงการพิเศษโดยมุ่งเน้นเฉพาะที่จะมาพัฒนาต่อยอดต่อไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านกำลังศึกษาอยู่ในมัธยมศึกษานะครับหรือคนที่อยู่ในประกอบวิชาชีพอยู่แล้วนะครับเข้ามาเรียนรู้นะครับศึกษาต่อในวิทยาลัยมวยไทยศึกษาและการแพทย์แผนไทยของพวกเรานะครับและเราจะพัฒนาองค์ความรู้ไปด้วยกันนะครับยกระดับ องค์ความรู้ไปต่อยอดพัฒนาตนเองและพัฒนากำลังคนพัฒนาชาติให้เกิดความยั่งยืนวิทยาลัยมวยไทยศึกษาและการแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงสวัสดีครับ